ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักและคิดฮอดตลอดเวลา มากินข้าวนำโลกของเผิ่งครับมื้อนี้ ตำบักถั่วปี ปิ้งซี้นหลอด พี่น้องจากทางร้อยเอ็ดส่งมาให้ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ปิ้งส้มซี้น แกงส้มสายบัว แล้วก็บวดมันแป๊บเดียว ต้มมันเชื่อมมันแป๊บเดียว มัน 5 นาที <laughs> ใส่บักถั่วดำ ตำบักถั่วปีใส่บักสังนะครับ ใส่บักสัง ปิ้งปลาสร้อยพร้อม นี่บักสังเป็นจั่งซี้ นี่ผ่าออกแล้วเป็นจั่งซี้ ส้มปุยลุย ปานผู้ข้าเล่นพิณพุ้น <laughs> มาครับ กินนำกันแซ่บๆ ข้าวกินข้าวแซ่บนอนหลับขับถ่ายสะดวกสบาย อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข ลืมอดีต ไม่ต้องปรุงอนาคตพุ้นแล้ว นะครับ แซ่บๆ นำกัน โอ้ อันใดสิแซ่บกว่าเนาะนี่ แกงส้มสายบัวนี่ล่ะ ใส่ปลาทู โลกของเผิ่งเดินทางมาฮอด 200,000 กว่าผู้ฮัก ผู้ฮักโลกของเผิ่ง ก็ย้อนพี่ย้อนน้อง ย้อน FC แฟนคลับ ซอยสนับสนุน ซอยกันเบิ่งกันแยง ซอยอุ้มชู ซอยซัพพอร์ต จึงฮอดมาฮอดปานนี้ครับ บ่ซั้นก็ไปบ่เป็น ขอบพระคุณหลายๆ ต้องมีพี่มีน้อง ขอบคุณครับ โอ้ แซ่บครับ ตำถั่วคั่งถั่วปี รู้จักสูตรเพิ่นแล้วบัด แมงวันบ่มา เอาน้ำส้มสายชูมาซิดๆๆ พรมให้นี่ครับ พรม พรม พรมใส่ใกล้ๆ มันบ่มักของส้มปานใดแมงวัน เนี่ย จะเว้าก็มาแล้ว อย่ามาติล่ะ กำลังย่อง ก็สิมากินหัวปลาสร้อยบ่แม่นหยังเนี่ย ก้างมันบ่หลาย ยำหัวแล้วมันดี หมากสัง มันแป๊บเดียว มัน 5 นาทีเสื่อม